สวัสดีจ้า สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ มาค่ะมาค่ะแฟนจะมาชวนเด็กๆนับเลขกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปนับเลขนะ แต่ขอทวนก่อนว่าเด็กๆรู้จักตัวเลขหรือเปล่าเอ่ย มีเลขอะไรคะ เลขอะไรนะ โอ้โห เยี่ยมยอดเลยค่ะ เลข8นะคะ เลขนี้ล่ะ แล้วเลขนี้ล่ะ เลขอะไรคะ อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ เลข5ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะนี่เลย ติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เลข9นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เลขอะไรคะ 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 เลข3ค่ะ อันนี้นะคะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เลข10นั่นเองนะคะ แสดงว่าเด็กๆรู้จักตัวเลขแล้วใช่ไหม รู้ค่ามันด้วยแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะไหนๆทดสอบซิทดสอบซิ นี่เลย คุณครูมี นมกี่กล่อง มีกี่กล่องนะ มีกี่กล่องนะ โอ้โห บางคนตอบได้ บางคนยังตอบไม่ได้จะต้องนับ 1 2 แล้วก็3 แสดงว่าคุณครูมีนม3กล่องแทนด้วยเลข3อุ๊ย อันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่เลย คุณครูมีเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่คะ ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องนับใช่ไหมคะเด็กๆช่วยนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8มีดีค่ะมีดีค่ะ 9 10 11 12อ้าวมีเท่าไหร่นะคะ12 12มีเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย เลข1กับเลข2ถ้าแทนค่านะ มันจะแทนค่าด้วยเลข12 12คือเลข1กับเลข2ซึ่งมันมาจาก เลข10นะคะ มาจากเลข10นะ บวกกับเลข2มันจะกลายเป็น12นะคะ แบบนี้นะ ไม่ใช่12แบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่12นะ10บวก2ก็คือ12มันจะเท่ากับ ของที่เรามีอยู่นั่นเอง หมายความว่า ตรงนี้มีรวมกันเป็น10นี่ อันนี้เป็น10นะ และนี้คือ2ถ้าเราแยกเราก็จะแยกแบบนี้ ตรงนี้10นี่ค่ะ10นะ และตรงนี้2ถ้ามารวมกันเหมือนเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่นะคะที่เรานับได้12เก่งมากๆเลยค่ะ ดูใหม่ค่ะ ดูใหม่ค่ะ คุณครูมีอีก เท่าไหร่คะ นี่ใครรู้บ้าง อ๋อไม่รู้ใช่ไหมต้องนับถูกต้องเลยนับอย่างเร็วเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีเท่าไหร่คะ13มี13นั่นหมายความว่ามี10บวกกับอีก3นะคะเอา10มาอยู่ฝั่งนี้นี่ บวกกับอีก3ก็เหมือนอันนี้ค่ะตรงนี้มีค่าแทนค่าด้วย10บวกไปอีก3นี่ฝั่งนี้3นะคะฝั่งนี้ก็10นะคะเมื่อนำมารวมกันมันจะกลายเป็น13นะคะเวลาเขียน13ก็จะเขียนแบบนี้นะคะลูก นี่เลยนะคะ ขออีกอันนึงขออีกอันนึงค่ะ ขออีกอันนึงมีไว้สำหรับ เด็กๆผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะคุณครูมีเยอะ ใครอยากได้นะเตรียมตัวเตรียมตัว นี่เลย คุณครูมีสร้อยข้อมือ นี่มีกำไลนะคะสร้อยข้อมือหรือกำไลนะคะมีเยอะเลยค่ะโอ้โห มีเท่าไหร่เนี่ยเด็กๆรู้ไหม รู้ไหมคะแบบนี้มีเท่าไหร่รู้ไหมยังไม่รู้นะคะจะต้องนับใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามานับกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้มี8แล้วนะคะ มีอีกค่ะมีอีกค่ะ8แล้วก็9ค่ะแล้วก็10นะคะอันนี้กองนี้นะคะมี10แล้วนะคะเด็กๆถ้าเอามาอีกเพิ่มมาอีก1อันก็เป็น10อะไรคะ11ค่ะ เพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีก1อัน11ก็เป็น12เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เหมือนที่เราดูเมื่อกี้เนาะ เพิ่มตัวนี้ด้วย2แล้ว13แล้วก็14นี่นะคะนั่นหมายความว่า10ตัวนี้ แทนด้วยเลข10นี้นะคะ มองเห็นไหมคะ กับจำนวนนี้คือ4เราจะแทนด้วยเลข4นั่นเอง นี่นะคะ10กับ4นะอันนี้นะคะ เมื่อนำของสองกลุ่มนี้มารวมกันนะคะมันจะกลายเป็น14นะคะเพราะว่าอันนี้10แล้ว11 12 13 14นั่นเองเก่งมากๆค่ะยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมนะคะมีอีกมีอีกมีอีกค่ะ ดูอีกเลย เป็นไงนะคะนี่ค่ะ คุณครูมีกล้วยมาให้เด็กๆด้วยค่ะมีเท่าไหร่คะเนี่ย ไหนลองช่วยกันนับหน่อยสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กล้วยหวีนี้มี10ผลอยู่ตรงนี้นะ คุณครูไปซื้อกล้วยมาอีก10แล้วก็11 12 13 14 15แล้วก็16นั่นเองค่ะคุณครูมีกล้วยอยู่ทั้งหมด16ลูกหรือ16ผลนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าเราแทนค่ากล้วยหวีนี้มี10ผล รวมกับ กล้วยอีก ตรงนี้ก็เป็น10อะไรนะคะ16ค่ะถูกต้องค่ะ16เขียนแบบนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาล่ะที่บ้านของเด็กๆมีอะไรอยากจะนับบ้างไหมคะ มีอะไรอยากนับไหม เดี๋ยวลองไปหามาสิ ลองไปหามานับสิคะมานับโชว์คุณครูได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้อะไรมานับกันบ้างคะคุณแอนแอบเห็นบางคนเอาแมสมานับใช่ไหม มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหได้ยินบอกว่า15มีบางคนเอานมมานับด้วย นมมีเท่าไหร่คะอะไรนะคะ18โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดค่ะเอาละเอาละเรานับกันพอแล้วคราวนี้เราจะพาเด็กๆมา ทำแบบฝึกหัดกันค่ะเล่มนี้อยู่ไหนคะเลขคณิตอยู่ไหนไปหยิบมาเลยนะคะเด็กๆเปิดมาที่หน้า11เลยนะคะนี่เลยค่ะหน้า11เลยอ่านตามคุณครูค่ะจออำจำนออัวนอนวล11ถึง12นะคะนี่อ่านว่าจำนวน11ถึง12นะลูก เห็นแอปเปิลไหมคะมีจำนวนเท่าไหร่นะไหนลองนับซิมันจริงหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แอปเปิลมี11ผลนะคะถ้าจะมาแยกเลข11ตามหลักเขาจะมีหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เลข1อยู่หลัก10เลข1อีกตัวหนึ่งอยู่หลักหน่วยจะอ่านว่า11นะคะตัวนี้คือสออีบอ10อเอดอเอ็ด11นี่เขียนเป็นตัวหนังสือจะเขียนแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกก็คือ1กับ1นั่นเอง ต่อไปมาดูตรงนี้ค่ะ คำสั่งบอกว่าฝึกเขียนเลข11เอาละเด็กๆพร้อมไหมเราจะมาเขียนเลข11แข่งกันนะ พร้อมหรือเปล่านะพร้อมแล้วลงมือเลยเลข11นะคะจะเขียนด้วยเลข1นี่ลากปากขึ้นนะคะแล้วก็ลากลงแบบนี้ค่ะเลข1นะคะ เอ๊ะคุณครูแอนมองเห็นว่าใครนะเขียนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ไม่ใช่นะลูกนะต้องเขียนจากข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ รอคุณครูด้วยจ้า เสร็จแล้วเหรอรอด้วยรอด้วย เราจะเขียนจน เสร็จทุกตัวเลยนะคะให้เวลาเด็กๆเขียนด้วยค่ะ โอ้โหเด็กๆเขียนเร็วกว่าคุณครูอีกโอ้โห อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ค่อยๆเขียนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลายคนก็เสร็จแล้วด้วยเก่งมากๆเลยค่ะเลข11เรียบร้อยเลขอะไรนะเรามาดูกันสิคะลูกอ๋อบางคนบอกเลข12ใช่หรือเปล่ามานับก่อนนะลูกนะ1
แล้วนะคะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12จริงด้วยค่ะหลัก10มี1 1นี่คือ10นะคะค่าประจำหลัก10นะ หลักหน่วยมีอยู่2คือ12สอีบอ10สองอ2 12นี่คือเลขอาราบิกเขียนแบบนี้นะคะต่อไปเรามาฝึกเขียนเลข12กันค่ะเริ่มจากเลข1เลย แล้วก็เลข2นี่นะคะลากขึ้นเลข1ลากลงแล้วก็ เลข2ก็นี่ค่ะเลข1ลากขึ้นลากลง เลข2ก็เหมือนกันนะคะเขียนจากหัว ลงมาข้างล่างนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเหรอ รอคุณครูด้วยค่ะรอคุณครูด้วยไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราจะเขียนทั้งหมด2แถวเลยค่ะหรือว่า2บรรทัดนะคะ นี่เลยเขียน2บรรทัดเลยเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะทำตามรอยปะได้2บรรทัดนี่ค่ะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากมากเลย ตอนนี้เรากำลังเขียนเลขอะไรอยู่นะเลข12นะคะมี1นำ2เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละสำหรับใครที่เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะ หรือถ้าไม่งั้นก็เก็บไว้เดี๋ยวค่อย เอามาส่งคุณครูก็ได้ค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะสำหรับวันนี้คุณครูแอนขอลาเด็กๆไปก่อนบ๊ายบายจ้าเด็กๆ